เพราะความรักเป็นสิ่งที่งดงามเสมอเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ล้วนปรารถนาที่อยากจะมีความรักที่ดีด้วยกันทั้งนั้นซึ่งความรักสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายกับคนรอบตัวเรานะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนความรักก็จะติดตามไปด้วยทุกที่ไม่เว้นแต่ในที่ทำงานนะครับซึ่งใครหลายคนก็พบคู่ชีวิตในที่ทำงานแต่ก็มีอีกหลายๆคนพบว่าความรักในที่ทำงานมันไม่สมดังหวังสานสัมพันธ์กันไม่ได้ตลอดรอดฝั่งแต่ไม่ว่าจุดจบของความรักในที่ทำงานจะเป็นอย่างไรจุดเริ่มต้นของความรักล้วนมีการเริ่มต้นจากการแอบชอบก่อนเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันว่าคุณแอบชอบเพื่อนร่วมงานอยู่หรือเปล่านะครับนาย คุณแอบชอบเพื่อนร่วมงานเข้าแล้วหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ หนึ่ง แอบมองการแอบมองเป็นอาการเริ่มแรกของคนที่แอบชอบอีกฝ่ายแต่ไม่กล้าบอกแม้แต่การสบสายตาเข้าขั้นประมาณนะครับจึงทำได้แค่เพียงแอบมองตอนที่เขาคนนั้นเผลออยู่เสมอหวังเพียงว่าอีกคนจะหันมาสบสายตาเข้ากับคุณสักครั้ง สอง ชอบแกล้งอาการชอบแกล้งมันอาจจะมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพียงแค่คุณเห็นเขาคนนั้นคุณก็พร้อมจะกระโจนออกไปทำให้เขามีรอยยิ้มนิดๆมีความหงุดหงิดหน่อยๆแค่นี้คุณก็รู้สึกมีความสุขในวันทำงานอันแสนเบื่อหน่ายแล้วนะครับ สาม วนเวียนอยู่ไกลๆนี่ก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่ไม่ว่าจะทำงานอะไรจะเดินไปทางไหนคุณจะต้องคอยป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้เขาตลอดขอแค่ให้เขาอยู่ในโฟกัสสายตาของคุณก็แค่นั้นเอง สี่ อยากรู้ทุกเรื่องของเขา อาการนี้ออกแนวอยากรู้อยากเห็นนะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรชอบหรือไม่ชอบอะไรทานข้าวกลางวันร้านไหนดื่มกาแฟสูตรอะไรเป็นพิเศษวันหยุดนี้อาจจะไปเที่ยวที่ไหนคุณเป็นต้องตามไปสืบเจาะเก็บข้อมูลไว้หมดเพราะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กหรือว่าใหญ่ขอแค่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาก็ย่อมเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณเสมอ ห้า ไม่กล้าสบตาอาการเนี้ยสังเกตง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณเจอเขาคุณก็จะอ่อนระทวยมีอาการใจสั่นดวงตาหลบต่ำลงโดยอัตโนมัติความสามารถในการพูดลดลงพูดจาตะกุกตะกักแล้วก็จะชิ่งหนีเขาคนนั้นออกมานะครับ หก ออกตัวแทนขึ้นชื่อว่าที่ทำงานย่อมหนีไม่พ้นการพูดจาว่ากล่าวลับหลังหรือเรียกง่ายๆว่านินทานั่นเองซึ่งหากวงสนทนากล่าวพาดพิงถึงเขาคนนั้นคุณเป็นต้องออกตัวคอยแก้ต่างแทนเขาตลอดนั่นแสดงให้เห็นว่าคุณแคร์ความรู้สึกของเขาเข้าแล้วนะครับจึงไม่อยากให้ใครมาพูดจาว่าร้ายคนที่คุณแอบปลื้มให้เขาต้องเสียเสียหายลับหลังยังไงล่ะครับ และนี่ก็คือ หก อาการที่บ่งบอกว่าคุณแอบชอบเพื่อนร่วมงานเขาแล้วเต็มเป่านะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะแอบชอบเขาคนนั้นมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่ยังไม่กล้าพูดออกความในใจออกไปว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาความรักของคุณสองคนก็อาจจะยังไม่สามารถเริ่มต้นนับหนึ่งได้สักทีเพราะฉะนั้นเดินไปบอกเขาคนนั้นซะบางทีความรักที่เกิดขึ้นจากที่ทำงานครั้งนี้อาจจะเป็นรักแท้ที่คุณตามหามานานแล้วก็เป็นได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ